พยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ชาวราศีเมษนะครับ เริ่มต้นกันที่เรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้นะก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูและดาวเกตนะครับในภพการเงิน และมีดาวศุกร์ที่อยู่ในภพอริส่งผลถึงเรื่องการเงินด้วยเช่นกัน ตรงนี้นะครับก็มองว่าในมุมมองการเงินเนี่ย การเงินค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับในหลาย ๆ เหตุหลาย ๆ ปัจจัยที่เข้ามารวมไปถึงความวุ่นวายต่าง ๆ เหล่านี้ก็จะส่งผลให้ชาวราศีเมษรู้สึกกดดันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยในช่วงนี้ และยังมีอิทธิพลของดาวศุกร์เนาะซึ่งดาวศุกร์ตรงนี้ครับมาจากภพอรินะก็ต้องบอกว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับในการจับจ่ายใช้สอย หรือใช้จ่ายไปเพื่อความสุขแม้จะนิดหน่อยก็ตามนะก็จะส่งผลเสียต่อเรื่องของการเงินได้นะครับ ในเรื่องของงานช่วงนี้ การงานของราศีเมษนะก็เช่นเดียวกันกับการเงินนะครับได้รับอิทธิพลจากทั้งดาวมฤตยูดาวเกตดาวศุกร์และเพิ่มเติมคือดาวพฤหัสนะที่มีตำแหน่งเป็นอุด ดังนั้นแล้วก็สรุปได้ความว่านะครับงานในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายเช่นเดียวกันกับการเงินรวมไปถึงสภาวะการงานก็จะมีโอกาสที่จะสร้างความกดดันนะครับทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยจะมีความสุขหรือว่าสบายใจในการทำงานเท่าไหร่ แต่นะครับก็ต้องบอกว่ามันก็จะเป็นจังหวะหรือว่าโอกาสที่จะได้รับผลงานเข้ามาเนื่องจากดาวพฤหัสตรงนี้นะก็จะส่งผลให้คุณนะครับในเรื่องของโอกาสต่างๆที่ผู้ใหญ่จะหยิบยื่นหรือว่าจะ support ช่วยเหลือเรานะครับ ในเรื่องของความรักชาวราศีเมษช่วงนี้ความรักยังคงไม่ดีนัก ยังไม่ดีเพราะ ตอนนี้นะครับดาวอาทิตย์ดาวพุธเนี่ยส่งผลต่อเรื่องของความรักโดยตรงและยังมีพลังงานของทั้งดาวพฤหัสนะครับดาวเสาร์ดาวราหูร่วมด้วย แสดงถึงสภาวะที่มีพลังงานของดาวหลายๆดวงส่งผลต่อเรื่องความรักทำให้มีความวุ่นวายนะครับ จากหลายเรื่องหลายอย่างเลย และ ในความวุ่นวายต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันก็จะส่งผลนะครับให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายหรือ รู้สึกว่าความรักเนี่ยมันเป็นทุกข์มันเป็นปัญหานะครับอยากจะหาทางออกทางแก้ไขเนาะ ในเรื่องของโชคลาภนะครับชาวราศีเมษช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงนะครับโดยสรุปแล้วราศีเมษการเงินนะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องระมัดระวังรวมไปถึงรัดเข็มขัดนะครับ ในส่วนของการงานก็เหนื่อยก็วุ่นวายแต่ จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะเกี่ยวเรื่องของความก้าวหน้าต่างๆนะครับ แล้วก็ความรักช่วงนี้จะทำสิ่งใดอาจจะต้องใช้ความอดทนนะครับแล้วก็มีสติเยอะหน่อย โชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ ชาวลัคนาราศีพฤษภ มาดูกันที่การเงินนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยชาวราศีพฤษภนะจะได้รับพลังงานจากดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับแล้วก็ดาวเสาร์ดาวราหูที่ส่งผลถึงซึ่งตรงนี้นะก็มองว่า เรื่องของการเงินนะครับของชาวราศีพฤษภช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะมีบทบาทสำคัญนะครับกับการใช้ชีวิตของชาวราศีพฤษภ และนะครับก็จะมีเกณฑ์ของความเสียหายที่เข้ามาด้วยนะทั้งนี้ทั้งนั้นพึงจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของเอกสารสัญญาหรือการเจรจาข้อตกลงต่างๆนะครับอันนี้จะมีเกณฑ์ที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้เองนะครับการเงินนะครับก็ยังได้รับอิทธิพลจากเสาร์และราหูตรงนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่บอกว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างจะตึงนะครับแล้วก็มีปัญหาต่างๆเข้ามา อาจจะบริหารจัดการหรือควบคุมไม่ได้ทั้งหมดครับก็สร้างผลให้เกิดความเครียดเรื่องการเงินด้วยเช่นกัน ในส่วนของงานนะครับสภาวะการงานก็หนักเช่นเดียวกันกับการเงินนะครับอย่างที่ได้บอกไปว่าเรื่องของงานนะครับช่วงนี้จะได้รับพลังงานของดาวเสาร์และดาวราหูตรงๆนะรวมไปถึงได้รับพลังงานจากดาวอาทิตย์และดาวพุธร่วมเข้ามาด้วยนะครับ ก็ส่งผลให้เรื่องของงานตรงนี้ นอกจากจะมีเรื่องนะครับเรียกว่าอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้คาดคิดหรือว่าไม่ได้ตั้งรับ หรือบางอย่างที่ต้องทำต้องรับผิดชอบเนี่ยเราก็ทำตรงนั้นได้ไม่คล่องนักไม่เชี่ยวชาญนักนะครับ และ ภาวะการงานตรงนี้เองก็ส่งผลให้เรามีความเครียดนะครับด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วนะก็สรุปได้ว่าการงานช่วงนี้นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในส่วนของความรักนะครับชาวราศีพฤษภ ก็จะได้รับอิทธิพลจากทั้งดาวอังคารนะดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเกตดาวมฤตยูนะครับ4ดวง ตรงนี้ก็มองว่ามุมมองความรักนะครับไม่ได้เสียหายแบบตรงๆ แต่นะครับอาจจะต้องระมัดระวังหน่อย เนื่องจาก อิทธิพลของดาวมฤตยูนะครับ ดาวดวงนี้จะส่งผลกดดันในมุมมองของความรักความสัมพันธ์นะครับพอดาวอังคารมาสัมพันธ์ด้วยตรงนี้ การแสดงออกต่างๆที่เราเก็บกดสะสมเอาไว้ตรงนี้มันก็จะก่อให้เกิดปัญหาได้ง่ายกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นความรักไม่ถือว่าเสียหายแต่ยังคงต้องระมัดระวังหน่อย โชคลาภนะครับ ชาวราศีพฤษภสามารถเสี่ยงได้มีเกณฑ์นะครับ โดยสรุปแล้วราศีพฤษภเรื่องของการเงินไม่ค่อยดีนะ การงานก็ไม่ดีเช่นกันนะครับ ความรักอาจจะต้องระมัดระวังหน่อย โชคลาภมีเกณฑ์เสี่ยงได้ครับ ชาวลัคนาราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนนะครับ เรื่องของการเงินตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆนะครับ อันเนื่องมาจากดาวพฤหัสซึ่งมีตำแหน่งเป็นอุดนะครับ ส่งผลดี เกี่ยวกับเรื่องของการเงินในช่วงนี้ อีกทั้งยังได้รับอิทธิพลจากดาวอาทิตย์และดาวพุธนะครับ ที่อยู่ในภพปุตตะ หรือ ชาวราศีมิถุนที่มี กิจการแผนการโครงการนะครับ จะเริ่มต้นทำใหม่สร้างใหม่นะก็ถือว่าเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ จะทำแล้วมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามานะครับ หรืออาจจะมีคนคอยช่วยเหลือให้โอกาส support อยู่ด้วยนะครับ นอกจากนี้เองในเรื่องของงานนะครับ สภาวะการงานตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีทั้งอิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวอังคารส่งผลถึง ตรงนี้ก็มองว่าเกี่ยวกับเรื่องของงานเนี่ยก็จะมีสภาวะของปัญหาหรือความขัดแย้งนะครับ ที่เกิดขึ้นในหน้างานอยู่ แต่ ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสนะครับ ตรงนี้ก็จะส่งผลให้เรื่องของงานเนี่ยจะมีโอกาสเข้ามานะ รวมไปถึงมีผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือนะครับ ให้โอกาสอยู่ด้วย ดังนั้นแล้วโดยสรุปก็สรุปได้ว่าเรื่องของงานนะครับ ก็จะมีโอกาสดีๆ ที่จะมีเข้ามานะ ในส่วนของความรักนะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีดาวจรดวงไหนส่งผลถึงเรื่องความรักเลย ดังนั้นความรักช่วงนี้ก็จะยังคงทรงตัวนะครับ ในส่วนของโชคลาภนะ ชาวราศีมิถุนยังไม่มีเกณฑ์นะครับ โดยสรุปราศีมิถุน ในมุมของการเงินมองว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะครับ การงานก็ดีเช่นกัน แม้ว่าจะมีจังหวะของปัญหาบ้าง ความรักเรื่อยๆนะครับ โชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ธนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎนะครับ เรื่องของการเงินตอนนี้นะก็จะเห็นด้วยว่ามีอิทธิพลจากดาวเสาร์ดาวราหูนะครับ ที่ส่งผลถึงเรื่องการเงิน ดังนั้นแล้วนะ การเงินช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงไม่ดีนะครับ เหตุแห่งปัจจัยก็อาจจะเกิดได้จากความกังวล หรือว่าการที่ต้องไปใส่ใจนะครับ เรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างมาก รวมไปถึงยังมีเหตุที่ต้อง คิดคำนึงถึงนะครับ เนื่องจากการเงินช่วงนี้จะมีความผันผวนไม่สามารถกะได้เกณฑ์ได้ว่าช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะ อันนี้ก็จะส่งผลนะครับให้เกิดความเครียดความกังวลมากหน่อยในช่วงนี้ ในส่วนของเรื่องของการงานนะครับ งานของชาวราศีกรกฎช่วงนี้ก็ถือว่าทรงตัวนะครับ อาจจะมีบ้างนะจากอิทธิพลของดาวพุธนะครับ ที่ทำให้เรื่องของงานเนี่ยเราต้องไปติดต่อหรือไปเจรจาอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมาในช่วงนี้ แต่ในภาพรวมนะครับการงานก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ในส่วนของเรื่องของความรักนะครับราศีกรกฎช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่โอกาสทางความรักมีเข้ามานะ ดังนั้นแล้วนะครับใครที่เป็นคนโสดเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะมีโอกาสได้พบได้เจอนะครับคนมากขึ้นมีโอกาสได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีคนรักหรือว่าคนเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักมากขึ้นนะ เรื่องของโชคลาภนะครับชาวราศีกรกฎก็ถือว่ามีโอกาสนะสามารถเสี่ยงได้นะครับ โดยสรุปนะครับชาวราศีกรกฎ เรื่องของการเงินยังคงไม่ดีนักนะในส่วนของงานนะครับงานเนี่ยก็บอกว่า เป็นไปแบบเรื่อยๆนะครับความรักก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมีโอกาสที่ความรักจะเข้ามาได้ง่ายหน่อยในช่วงนี้นะครับโชคลาภ มีเกณฑ์เสี่ยงได้ครับชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นจังหวะที่ไม่เสียหายนะ แต่ถ้าจะมองว่าเป็นโอกาสที่ดีไหมตรงนี้ก็ยังไม่เด่นชัดนะครับเนื่องจากในเรื่องการเงินเนี่ยได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ซึ่งดาวศุกร์ช่วงนี้ก็จรนะครับมีพลังงานเป็นนิดมีพลังงานน้อยส่งผลน้อยนะอีกทั้งยังได้รับอิทธิพลจากทั้งดาวเกตและดาวมฤตยูนะครับ ก็จะบอกได้ว่าเรื่องการเงินช่วงนี้นะจะมีสภาวะของความวุ่นวาย และก็มีแรงกดดันนะครับทำให้เรารู้สึกกดดันหรือมีความรู้สึกที่ทำให้ไม่ค่อยสบายใจนักก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องการเงินในช่วงนี้นะครับ ดังนั้นชาวราศีสิงห์ท่านใดที่หวังว่าจะได้เงินเยอะๆได้เงินมากๆช่วงนี้ ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะในส่วนของเรื่องงานนะครับเช่นเดียวกันกับการเงินนะครับสภาวะการงานช่วงนี้ได้รับอิทธิพลจากทั้งดาวเกตและดาวมฤตยู รวมถึงยังได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ด้วย ตรงนี้ก็มองว่าการงานไม่ได้เสียนะครับเรื่องงานเนี่ยไม่ได้เสียเลยแต่ จะมีสภาวะของความวุ่นวายหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่างานช่วงนี้มันไม่ค่อยนิ่งนะสร้างความอึดอัดให้เราบ้างความสุขความสบายใจที่เคยมีกับเรื่องของงานเนี่ยก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้างนะครับ เรื่องของความรักชาวราศีสิงห์ความรักช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงไม่ดีนะครับอย่างต่อเนื่องเหตุเพราะทั้งดาวเสาร์และดาวราหูนะอยู่ในภพภูมิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักโดยตรงนะครับซึ่ง ดาวราหูตรงนี้นะจะเป็นดาวที่บอกถึงเรื่องของความ อยากความต้องการนะครับ ถ้าใครที่มีความรักที่สดใสที่โอเคเนี่ยมันก็จะดีไปเนาะแต่ทีนี้ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นะที่เข้ามาส่งผลให้เรื่องของความรักเนี่ย มันมีสภาวะของความเครียดการคิดการกังวลนะครับ ดาวราหูตรงนี้เองก็จะยิ่งมาขับนะมาผลักให้รู้สึกว่าช่วงนี้ความรักมันจะมีเกณฑ์มีปัญหาได้ง่ายนะครับ ดังนั้นแล้วชาวราศีสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความรักนะครับ เยอะหน่อย โชคลาภนะครับ ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์นะ โดยสรุปนะครับ ชาวราศีสิงห์เรื่องของการเงิน ไม่ถึงกับเสียหายนะ มีความวุ่นวายและกดดันบ้าง เรื่องของงานนะครับค่อนข้างจะวุ่นวายและมีความกดดัน ความรักไม่ดีนะครับ โชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวลัคนาราศีกันนะครับ เรื่องของการเงินช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าการเงินค่อนข้างจะวุ่นวายนะ เหตุเพราะนะครับเรื่องการเงินตรงนี้ได้รับอิทธิพลจากทั้งดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวราหูหลายดวงเลยนะครับ หนึ่งเลยก็บอกว่าการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ของปัญหานะครับที่จะมีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มีความผันผวน ที่ไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนต่อหรือจะไปแบบไหนไม่สามารถคาดเดานะครับรวมไปถึง จะมีเรื่องของความเครียดความกังวลที่เราต้องไปคิดนะครับไปวางแผนหรือไปคิดคำนึงถึงเรื่องการเงินนะ แต่ก็จะมีเกณฑ์ดีเข้ามาช่วยด้วยเหมือนกันนะครับหลายๆท่านที่มีปัญหาอยู่ อย่าถ้าไปปรึกษานะครับหรือไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือกลับมาเนาะ ตรงนี้นะครับมองว่าการเงินมีทั้งดีและเสียนะครับ ในส่วนของเรื่องงาน สภาวะการงานเองนะครับอันนี้จะไปในทางของความเสียหายมากกว่าการเงิน เพราะนะครับเรื่องของงานตอนนี้ก็ได้รับพลังงานจากดาวเสาร์และราหูรวมไปถึงอาทิตย์และพุธด้วย ตรงนี้ก็จะบอกถึงเรื่องของปัญหาที่ส่งผลในเรื่องงานเนี่ยมีค่อนข้างมากนะครับงานหนักงานน่าเบื่อปัญหาเยอะมีความวุ่นวาย อีกทั้งนะครับการสื่อสารต่างๆก็อาจจะมีปัญหาส่งผลให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในเรื่องของความรักนะครับชาวราศีกัน ช่วงนี้ก็ถือว่าความรักก็ยังโอเคอยู่นะแม้ว่าอิทธิพลของดาวศุกร์ตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้คุณมากนักแต่ก็ยังถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ความรักยังโอเคนะยังไปได้ครับ ในส่วนของโชคลาภชาวราศีกันโชคลาภช่วงนี้ก็ยังไม่มีเกณฑ์นะแต่ ย้ำว่าแต่นะครับจะมีโอกาสดีๆในแง่ของ การได้โชคได้ลาภจากผู้ใหญ่จากทางบ้านจากพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วชาวราศีกัน การเงินมีดีมีเสียนะครับในส่วนของงาน ค่อนข้างจะเสียหายนะครับก็ต้องระมัดระวังให้มาก ในเรื่องของความรักถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี โชคลาภนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยมองว่ายังไม่มีนะแต่จะมีโอกาสนะครับได้โชคจากผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาจะให้โอกาสมาลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าสภาวะแวดล้อมทั่วๆไปก่อนนะช่วงนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมๆกันนะครับ เหตุเพราะ ไม่ว่าจะเป็นนะครับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวมฤตยู ส่งผลถึงนะลัคนานะครับหลายดวง ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามีทั้งโอกาสที่ดีเข้ามาครับแล้วก็มีในส่วนที่เสียหายด้วยอยู่เหมือนกันนะ ไปดูในเรื่องของการเงินกันก่อนนะครับในเรื่องของการเงินตรงนี้ก็จะเห็นว่า ภาวะการเงินเนี่ยได้รับอิทธิพลจากดาวอังคารนะครับ และ มีดาวพฤหัสดาวเกตกับมฤตยูส่งผลถึง ซึ่งดาวเกตกับมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพมรณะนะครับก็คือจะมีผลที่เสียหายต่อเรื่องการเงินนะ ค่อนข้างหลากหลายหลายเรื่องนะครับแล้วก็สร้างความกดดันให้กับชาวราศีตุลด้วยนะ แต่นะครับแต่ก็ยังมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาอยู่นะจากอิทธิพลของดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งเป็นอุดตรงนี้ ถ้าบวกลบกันแล้วนะครับก็มองว่าการเงินอาจจะยุ่งๆหน่อยนะครับไม่ถึงกับเสียหายนะอาจจะมีดีมีเสียนะครับถัวๆกันไป ในส่วนของเรื่องงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานตอนนี้นะก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสนะครับที่อยู่ในภพกรรมะหรือเรื่องการงานเนี่ยโดยตรงตรงนี้ก็มองว่าเป็นจังหวะที่ชาวราศีตุลจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของงานเข้ามานะครับ หลายๆท่านนะอาจจะได้รับการสนับสนุนการผลักดันจากเจ้านายหัวหน้าต่างๆนะครับ ต่อไปก็คือเรื่องของความรักสำหรับความรักชาวราศีตุลช่วงนี้นะครับก็ถือว่าความรักค่อนข้างจะโอเคนะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีความเข้าอกเข้าใจกับการใช้ชีวิตคู่นะครับ หรือ ใครที่ดีหน่อยนะก็จะมีผู้ใหญ่นะที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับ โชคลาภชาวราศีตุลโชคลาภช่วงนี้ยังไม่มีเกณฑ์ โดยสรุปนะครับชาวราศีตุล เรื่องของการเงินเนี่ยมีทั้งดีทั้งเสียถัวๆกันไปนะครับ เรื่องของงาน เป็นจังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะมีโอกาสที่จะได้รับอะไรพิเศษพิเศษนะจากผู้หลักผู้ใหญ่ ความรักเรื่อยๆนะครับโชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะนิ่งนะครับยังไม่มีการขยับขยายใดๆนะรวมไปถึงยังไม่มีเกณฑ์เสียหายใดๆด้วย ในส่วนของเรื่องงานนะครับ สภาวะการงานช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงไม่ดีนะมีปัญหาที่ทำให้หนักใจกังวลใจอยู่ค่อนข้างเยอะ อีกทั้งตัวหน้างานเองนะครับ ก็จะมีสภาวะของความไม่แน่ไม่นอนเอาแน่เอานอนไม่ได้คาดเดาไม่ถูกนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะในสภาวะการงานตรงนี้นะครับได้รับพลังงานจากทั้งดาวเสาร์และดาวราหูอยู่นะ ในส่วนของเรื่องความรักนะครับความรักช่วงนี้ชาวราศีพิจิก ก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวเกตดาวมฤตยูและดาวอังคารที่ส่งผลถึงเรื่องของความรัก ดังนั้นแล้ว เรื่องของความรักเนี่ยก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับและส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของความกดดันอาจจะมีการทะเลาะหรือขัดแย้งกันได้บ้างนะในช่วงนี้ โชคลาภนะครับชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์สามารถเสี่ยงได้นะ โดยสรุปนะครับชาวราศีพิจิกช่วงนี้การเงินนิ่งๆนะครับการงานมีอุปสรรคมีปัญหาเยอะ ความรัก ก็มีความวุ่นวายอาจจะมีการขัดแย้งบ้างโชคลาภเสี่ยงได้มีเกณฑ์ลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูนะครับเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า มีโอกาสนะครับที่จะเสียหายค่อนข้างมากนะ เนื่องจากนะครับอิทธิพลของดาวเกตมฤตยูที่ส่งผลถึงรวมไปถึงดาวพฤหัสและดาวศุกร์ด้วย ตรงนี้นะเหมือนว่าจะดีแต่นะครับ เกตมฤตยูเนี่ยส่งผลมาจากภพอริก็คือตัวของปัญหาเนาะ ส่วนตัวดาวพฤหัสเองที่เป็นอุดก็มาจากภพมรณะนะครับ ในส่วนของดาวศุกร์ตรงนี้ก็มาจากภพกรรมะแสดงว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยการงานก็สามารถช่วยเหลือเราได้บ้างนะครับ แต่ในส่วนของความเสียหายหรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีเกณฑ์เข้ามาทำให้เรารู้สึกหรือว่า หลายๆอย่างเข้ามากระทบเรื่องของการเงินได้ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ได้เสียหายมากนักแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเสียบ้างนะครับ ในเรื่องของ งาน ชาวราศีธนูนะครับงานช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า งานอาจจะมีปัญหานะ ปัญหาที่นี้อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เครียดหรือกังวลใดๆนะแต่อาจจะเป็นสภาวะของงานที่เข้ามาเยอะหรือว่ามีเรื่องเข้ามามากนะครับทำให้รู้สึกว่ามันมีความกดดันแล้วก็ อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่กับช่วงนี้นะครับในการทำงาน ในส่วนของความรักนะครับ ชาวราศีธนูความรักไม่ค่อยดี เหตุที่ไม่ดีนะครับก็เพราะดาวเสาร์และดาวราหูเนาะอย่างที่บอกไปดาวเสาร์คือดาวแห่งความเครียดนะครับความทุกข์ความกังวลการวิตกการคิดเยอะ ดาวราหูเป็นดาวแห่งความต้องการความอยากจะทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการครับ หรือถ้าเบื่อหน่ายมากๆก็อยากจะหนีไปพ้นๆอะไรแบบนั้น ด้วยเหตุนี้นะครับ เรื่องของความรักของชาวราศีธนูช่วงนี้จึงบอกว่ายังไม่ค่อยดีนะ ในส่วนของโชคลาภนะครับ ชาวราศีธนูยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยง โดยสรุปนะครับ เรื่องของการเงิน ชาวราศีธนูการเงินมีเกณฑ์เสียหายนะ การงาน อันนี้ก็ถือว่าพอตอบโจทย์ได้บ้างนะครับ ความรักไม่ดี โชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ลัคนาราศีมังกร ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ เรื่องของการเงินช่วงนี้ได้รับอิทธิพลจากทั้งดาวเสาร์และดาวราหูนะ ก็ส่งผลให้การเงินช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีนักนะครับ เนื่องจากชาวราศีมังกรเนี่ยจะต้องมีความเครียดความกังวลนะในการบริหารจัดการหรือการคิดคำนึงถึงเรื่องการเงินเข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างมาก อีกทั้งสภาวะการเงินเองก็จะมีความผันผวน เอาแน่เอานอนไม่ได้นะไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหนยังไงนะ ในส่วนของเรื่องงานนะครับ ชาวราศีมังกรงานช่วงนี้เอง ก็คล้ายๆกับการเงินนะครับ มีความปั่นป่วนมีความวุ่นวายในหลายๆเรื่องนะเพราะจะได้รับอิทธิพลจากดาวหลายๆดวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวราหูนะ ก็จะมี 5 ดวงที่ส่งผลต่อเรื่องการงานในช่วงนี้ ซึ่งก็จะมีทั้งเรื่องดีนะครับ เรื่องดีตรงนี้ก็จะบอกถึงโอกาสต่างๆที่จะเข้ามานะครับ การได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จากผู้ร่วมธุรกิจนะหรือผู้ร่วมงานก็ได้เช่นเดียวกัน แต่นะครับก็จะมีเกณฑ์ของปัญหาที่ส่งผลมาถึงด้วยนะ อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องเครียดต้องกังวลครับเกี่ยวกับเรื่องของงาน หรืออาจจะเป็นภาวะของงานที่มันแปลกใหม่ อาจจะเป็นอะไรที่เรายังไม่เคยชิน ยังไม่ได้รู้จักกับมันดีนะ อันนี้นะครับก็มองว่ามีทั้งโอกาสที่ดีในการที่จะมีคนคอยช่วยเหลือคอย support แล้วก็จะมีโอกาสของความสับสนนะครับ หรือความเครียดความกังวลนะกับภาระหน้างานนะ ในส่วนของเรื่องความรักนะครับ ชาวราศีมังกรความรักช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มีโอกาสดีๆนะ เพราะดาวพฤหัสนะที่มีตำแหน่งอุดเนี่ยมีพลังงานมากส่งผลถึงเรื่องของความรัก ถ้าเกิดใครนะครับ ความรักยังดียังโอเคเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆนะ แต่ถ้าใครนะครับ ความรักที่มีปัญหาคาราคาซังค้างคากันมานาน จะตัดก็ไม่ขาดจะไปต่อก็ไม่ดี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ท่านจะรู้แล้วนะว่าจะอยู่หรือจะไปดีนะครับ จะมีเหตุให้ท่านรู้ได้ว่าสมควรตัดสินใจอย่างไร ในส่วนของโชคลาภนะครับ ชาวราศีมังกรยังไม่มีเกณฑ์ โดยสรุปนะราศีมังกรการเงินนะครับยังคงไม่ดีอยู่ในส่วนของการงานเนี่ยมีทั้งดีทั้งเสีย ผสมปนเปกันไป ความรักนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะนะที่เรียกว่าเข้าใจในเรื่องของความรักละกัน โชคลาภนะครับยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ได้รับอิทธิพลจากทั้งดาวเสาร์และดาวราหูที่ส่งผลถึงลัคนานะครับก็จะทำให้ชีวิตช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความผันผวนความแปรปรวนมีความเครียดมีความกังวลเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับง่ายนิดนึง ในเรื่องของเงินนะครับการเงินช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าการเงินไม่เสียหายนะ มีโอกาสดีๆนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลจากดาวศุกร์นะครับที่จะส่งผลต่อเรื่องการเงินนะครับ แม้ว่าจะมีโอกาสเข้ามาบ้างนะแต่ก็ต้องระมัดระวังอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ เนื่องจากดาวพฤหัสตรงนี้ที่มีตำแหน่งเป็นอุดเนี่ยส่งผลถึงเรื่องของการเงินแต่ ก็มาจากภพอริด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นแล้วในเรื่องของการเงินตรงนี้นะครับอาจจะต้องระมัดระวังไว้หน่อยนะครับ แม้ว่าจะมีเรื่อง ที่เสียหายหรือมีโอกาสที่สามารถพลิกให้มันดีได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ ในส่วนของเรื่อง งานนะครับ สภาวะการงานของชาวราศีกุมช่วงนี้ สภาวะการงานเองก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะนะครับที่ จะต้องระมัดระวังอยู่ด้วยเหมือนกันนะเพราะตัวของดาวพฤหัสที่ส่งผลถึงเรื่องงานช่วงนี้ แม้ว่าจะมีพลังงานดีหรือมีโอกาสที่จะให้คุณค่อนข้างมากครับแต่พอมาจากภพอริของชาวราศีกุมเองแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าในการช่วยเหลือในการตรวจสอบดูแลต่างๆนะครับของ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแม้ว่าเขาจะมาให้โอกาสนะครับมาให้การช่วยเหลือ แต่ก็จะมีโอกาสส่งผลเสียต่อเราด้วยเช่นกันนะหากเกิดการผิดพลาดหรืออะไรขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ในส่วนของความรักชาวราศีกุมความรักช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่ดีนะครับ จากอิทธิพลทั้งดาวเสาร์และดาวราหูตรงนี้ก็ทำให้ความรักมีปัญหา เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของความเครียดความกังวลด้วยเหมือนกัน โชคลาภนะครับชาวราศีกุมโชคลาภยังไม่มีเกณฑ์นะครับ โดยสรุปแล้วราศีกุม การเงินนะมีโอกาสที่จะพลิกร้ายให้ดีได้แต่ก็ยังคงต้องระมัดระวังนะครับการงานให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องเสียหายที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะ ความรักนะครับความรักยังคงไม่ดีนะครับโชคลาภยังไม่มีเกณฑ์ลัคนาราศีมีน ราศีมีนเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้การเงินก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสนะครับ ซึ่งตรงนี้นะก็มองว่าเรื่องของการเงินนะจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านใดที่มีโปรเจกต์ที่มีโครงการจะเริ่มต้นทำอะไรหรือสร้างธุรกิจใหม่ๆนะครับช่วงนี้ก็จะมีโอกาสมีจังหวะ ที่จะส่งผลถึงเรื่องการเงินเข้ามานะครับหรือท่านใดที่ยังไม่พร้อมในเรื่องของธุรกิจเนี่ยถ้าลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะครับ ในส่วนของเรื่องงานช่วงนี้ก็ถือว่ายังไม่มีดาวจรใดๆส่งผลถึง ดังนั้นแล้วสภาวะการงานเนี่ยค่อนข้างจะทรงตัวนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง เรื่องของความรักชาวราศีมีนความรักช่วงนี้ ก็มองว่าไม่ได้เสียหายนะแม้ว่าอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับจะมีพลังงานไม่มากนักแต่ก็ส่งผลถึงเรื่องของความรักตรงนี้ก็มองว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค โชคลาภนะครับราศีมีนเสี่ยงได้มีเกณฑ์ โดยสรุปนะครับราศีมีน การเงินช่วงนี้ก็จะมีโอกาสดีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านใดที่มีโปรเจกต์นะครับเริ่มต้นทำธุรกิจหรือลงทุนใหม่ๆในส่วนของงานนะครับถือว่าทรงตัวยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ความรัก โอเคนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดี โชคลาภเสี่ยงได้มีเกณฑ์ครับ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ